สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งกับ Kerbal Space Program นะครับผมก็หลังจากที่วิดีโอเวอร์ชัน1.0 นะครับผมอันแรกของผมเสร็จไปแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของวิทยาศาสตร์กันนะครับผมจากที่ เวอร์ชันเก่าๆเราผมก็อธิบายไปแล้วนะครับผมเวอร์ชันนี้นะครับผมก็มีเปลี่ยนไปเยอะนิดนึงนะครับผมในเรื่องของตารางวิทยาศาสตร์เราเปลี่ยนไปนะครับผมแล้วก็ ให้ดูกันคือวิทยาศาสตร์สำคัญยังไงนะครับผมก็คือเป็น แต้มที่ใช้ในการ เก็บ อัปเกรดนะครับผมชิ้น อุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆ ที่เราจะทำการประกอบจรวดของเราได้นะครับก็ เราก็จะมีอันนี้นะครับผมก็คือชิ้นส่วนที่เรายังไม่ได้ยังเราสามารถทำการ research ได้นะครับผมก็จะมี2ส่วนตอนนี้ก็ผมก็จะสามารถ research ได้2ส่วนนะครับผมก็คือ Basic Rocketry นะครับผมหรือพื้นฐานของจรวดนะครับผมแล้วก็ Engineer 101 นะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการ research Engineer 101 กันก่อนละกันนะครับผม แล้วออกมานะครับผม โอเคเราทีนี้เราไปที่ Mission Control นะครับ ภารกิจคราวนี้คืออะไรเราจะทำการเก็บข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับ เพื่อจะเก็บแต้มวิทยาศาสตร์มา เตรียมไว้สำหรับใช้ใน ขั้นตอนถัดไปนะครับผม ทีนี้เราก็มาที่ VAD กันดีกว่านะครับผมแล้วก็ มาประกอบจรวดกัน ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วครับจรวดเราก็ลักษณะประมาณนี้นะครับผมทีเนี้ยเราจะสามารถใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมได้ในการที่จะทำการ วิจัยวิทยาศาสตร์นะครับผมซึ่งการวิจัยวิทยาศาสตร์นะครับผมหรือการเก็บข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับ แต่ละชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนจะมี การเก็บข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ได้ เช่น ในห้องนักบินของเราก็สามารถเก็บข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ได้นะครับผม และก็ชิ้นส่วนอื่นๆ เช่นในหมวดของ Science นะครับผมเราก็สามารถเก็บข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ได้ ซึ่งชิ้นส่วนที่ผมจะใส่เข้าไปนี่คือเขาเรียก Mysterious Glue นะครับผม ซึ่ง Mysterious Glue เนี่ยจะประกอบเนี่ยเป็นส่วนอยู่ด้านข้างอย่างนี้นะครับผมไม่ใช่ต่อลงไปข้างล่างนะครับ ซึ่ง ถ้าผมประกอบอย่างนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร คือน้ำหนักและก็ น้ำหนักของยานก็จะถ่วงไปทางด้านซ้ายไปหน่อยนะครับผม แล้วก็อีกทั้งอีกอย่างคือเวลาจรวดปล่อยขึ้นไปนะครับผมแรงต้านลมเนี่ยตรงฝั่งซ้ายเนี่ยจะเยอะกว่านะครับทำให้จรวดเราเสียสมดุลได้ง่ายนะครับผม สิ่งที่ผมจะทำคืออะไรคือเขาเรียกว่า symmetric design หรือกดปุ่มตรงนี้ครับ symmetry นะครับผม เพื่อจะทำการประกอบเป็น 2 อันนะครับผมหรือตัวใช้คีย์ลัดก็คือตัว x นะครับผมก็ประกอบได้นะครับอย่างนี้ ผมก็จะประกอบ 2 อันนะครับผม นี้จะมีแล้วที่นี้มันจะมีเรื่องของมุมนะครับผม angle snap นะครับผม ซึ่ง เวลาประกอบชิ้นส่วนที่อยู่ด้านข้างเนี่ยมันจะมีสองแบบคือแบบ free ก็คืออย่างนี้เลย free อย่างนี้นะครับผมกับ angle snap คืออะไรคือ มันจะsnap เป็นอย่างนี้นะครับผมซึ่งทำให้เราสามารถควบคุมเรื่องของดีไซน์ได้ง่ายขึ้นนะครับผมผมก็จะประกอบ2อันนี้เข้าด้วยกันนะ แล้วก็มาประกอบเสาอากาศกันดีกว่านะครับผมเพื่ออะไรเราจะทำการส่งข้อมูลได้นะครับผม การส่งข้อมูลมี 2 แบบนะครับ คือเก็บกู้ยานแล้วก็ส่งข้อมูลผ่านเสาอากาศนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้แล้วกันว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับผมซึ่งเอาละมาเซฟกันก่อนแล้วก็ ขึ้นกันเลย ไปที่ ฐาน โอเคครับ มาที่ฐานปล่อยจรวดของเราแล้วนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกครับ แต่ละชิ้นส่วนเราสามารถ เก็บค่าเก็บการวิจัยวิทยาศาสตร์ได้นะครับผมซึ่งสิ่งที่ผมจะทำคือคลิกขวานะครับผมไปที่ชิ้นส่วนห้องคนขับนะครับผม ห้องคนขับสามารถเก็บวิทยาศาสตร์ได้นะครับ โดยการกดที่ Crew Report นะครับผมหรือ รายงานการบินของเรานะครับผมซึ่งเราจะได้ Crew Report from Launchpad นะครับผม รายงานการบินขณะที่อยู่ ฐานปล่อยจรวดนะครับผมซึ่งโอเคเราได้จรวดได้ข้อมูลมาเสร็จปุ๊บเราก็สามารถ มีตัวเลือกนะครับ ระหว่างเก็บข้อมูลที่ตัวยานหรือว่าส่งข้อมูลไปที่ฐานเราเลย ซึ่งอันนี้ข้อมูลเราไม่มีอะไรมาก เราก็จะทำการส่งข้อมูลไปนะครับผม ข้อควรระวังนะครับผมในการส่งข้อมูลนะครับเสาสัญญาเราจะใช้พลังงานไฟฟ้าในการส่งข้อมูลจะสังเกตได้ electric charge เนี่ยเราจะลดลงไปเยอะพอควรเลยนะครับผมดังนั้นถ้าเกิด electric charge เราหมดเราไม่สามารถควบคุมยานเราได้นะครับต้องระวังไว้นะครับผม เช่นกันครับผมก็จะทำการ คลิกขวาที่ Mysterious School ของเรานะครับผมแล้วก็ทำการ observe นะครับผม เก็บค่าวิทยาศาสตร์มาคราวนี้เราสังเกตได้ ค่าวิทยาศาสตร์เราแตกต่างกันเยอะเลย คือถ้าเป็น recover เนี่ยได้ 6 แต้ม ถ้าเป็น transmit เนี่ย 1.8 แต้มนะครับผม สำหรับอันนี้ผมแนะนำมากๆเก็บดีกว่า อย่าส่งข้อมูลไปเลยนะครับผม โอเคนะครับผม ทีเนี้ย ในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน หรือสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันเนี่ยค่าวิทยาศาสตร์ ที่จะได้ก็แตกต่างกันไปนะครับผม ซึ่งคราวนี้ถ้าผมทำการ crew report อีกครั้งเนี่ย ผมจะไม่ได้ค่าวิทยาศาสตร์อะไรเลย เพราะอะไร เพราะสถานการณ์นี้เราเคยทำการเก็บข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วดังนั้น ก็จะไม่ได้ค่าวิทยาศาสตร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้คืออะไรก็คือปล่อยยานขึ้นไปนะครับผมและทำการเก็บข้อมูล ระหว่างการบินนะครับผมเพื่อให้ได้ค่าวิทยาศาสตร์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมก็จะทำการปล่อยจรวดอีก แล้วนะครับผม โอเคผมก็จะ ปล่อยจรวดขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ทำการ crew report อีกครั้งหนึ่งนะครับผมคราวนี้เราจะได้ค่าวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้นอีกนะครับผมเป็น 7 แต้มนะครับผมผมก็จะทำการเก็บข้อมูลมานะครับผม และก็ Mysterious School ก็เหมือนกันนะครับผมก็สามารถเก็บได้นะครับผมในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไป คราวนี้ได้ระหว่างการบินนะครับผมผมก็จะเก็บข้อมูลมา โอเคครับผมทีนี้คราวนี้เรากำลังดิ่งพระสุธาอีกรอบหนึ่งนะครับผม เอาละกำลังดิ่งพระสุธานะครับผม โอเคเราก็จะทำการปล่อยร่มชูชีพเพื่อให้ลงได้อย่าง safety ที่สุดนะครับ โอเค ก็ค่อยๆลงช้าๆนะครับผม ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งภารกิจนะครับผมก็คือภารกิจของการเก็บข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับเราก็ได้เงินมาเป็น 120,000 เลยแล้วก็ทางวิทยาศาสตร์เพิ่มอีก20แต้ม reputation อีก47นะครับผม โอเคเราก็ทำการลบออกไป โอเคนะครับผมเราก็ค่อยๆลงสู่พื้นนะครับผมแล้วผมจะบอกอีกอันนึงคือนอกจากชิ้นส่วนในยานครับเราสามารถเก็บข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับผมจากนักบินได้ด้วยโดยการที่เดี๋ยวเราจะถ้าเราถึงพื้นเมื่อไหร่เราจะทำการ EVA นะครับหรือการที่ให้นักบินออกมานอกตัวยานนะครับผมแล้วก็ทำการเก็บข้อมูลได้ด้วยนะครับผม ก็จะลงถึงพื้นอีกแป๊บเดียวเองครับผม ถึงพื้นเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็จะทำการ EVA ออกมานะครับผมออกจากห้องบินของเราแล้วก็ทำการ EVA report นะครับผมเก็บ EVA มาคราวนี้ EVA report ของเราจะบอกว่าอะไรเป็นระหว่างการบิน flying over Kerbin Shore นะครับอยู่ระหว่างการบินสาเหตุเพราะอะไรตัวมันอ้างอิงจากตัวนักบินเองนะครับผมที่ เอาละนักบินเนี่ยไม่ได้แตะถึงพื้นเราก็จะทำการเก็บข้อมูลมาก่อนละกันนะครับผม ในเกมนี้นะครับข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าเราทำการ EVA อีกครั้งหนึ่งมันจะไปมันจะบอกว่าเราจะลบข้อมูลของเก่าทิ้งนะครับผมดังนั้นสิ่งที่ผมต้องการทำคืออะไรคือเก็บข้อมูลที่อยู่ในตัวนักบินเนี่ยเข้าไว้ในตัวยานก่อนละกันและทำการเดินลงมานะครับผมเพื่อจะทำการเก็บข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ระหว่างตอนที่อยู่บนพื้นดินนั่นเองนะครับ ผมก็จะทำการ EVA อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ได้ข้อมูลระหว่างนี้ครับผม EVA report from KSC นะครับผม ก็ได้ เก็บข้อมูลมา เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการเก็บกู้ยานและนำตัวนักบินมาแล้วกันนะครับ เราก็เก็บกู้ยานมา โอเคเก็บกู้ยานเก็บแค่ตัวนักบินนะครับเราก็ได้ค่าวิทยาศาสตร์มา 6.5 แล้วนะครับผมแล้วก็ อ๋อผมลืมเปลี่ยนนักบินนะครับผมตอนนี้ก็นักบินก็ไม่ได้ประสบการณ์อะไรเพิ่มเพราะอะไรเพราะเคยบินมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้ ตัวจรวดเราก็สามารถเลือกได้ระหว่างจะบินต่อหรือจะ recover นะครับซึ่งมันบินต่ออะไรไม่ได้อยู่แล้วเพราะน้ำมันหมดนะครับเราก็ทำการ recover มาละกันเอาละครับเราได้วิทยาศาสตร์มาเต็มเลยนะครับผม 3.8 38.5 นะครับผมตอนนี้วิทยาศาสตร์ของเราก็มี17 74 แต้มแล้วนะครับผมชิ้นส่วนต่างๆเราก็กลับเก็บกลับมาเพื่อได้เงินคืนด้วยนะครับผมเพราะว่าอะไร ถ้าชิ้นส่วนเราพังเราก็เสียตังค์ฟรีนะครับแต่ถ้าชิ้นส่วนเรายังอยู่ครบอย่างเงี้ยเราก็ได้ตังค์กลับคืนกลับมานะครับผม โอเคเสร็จแล้วเราก็ได้วิทยาศาสตร์กลับมานะครับผม วิทยาศาสตร์นะครับผมการวิจัยการเก็บวิทยาศาสตร์ต่างๆ ก็จะถูกเก็บอยู่ใน Science Archive นะครับผมซึ่งจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย เราสามารถดูได้ว่าเราเก็บข้อมูลอะไรไปแล้วบ้างนะครับผมสถานการณ์ไหน biome แบบไหนมั่งที่เราไม่เคยเก็บนะครับผมเราสามารถดูได้หมดเลยนะครับผมอย่างเช่นตรงนี้ผมก็มีสถานการณ์ต่างๆนะครับผม experiment ต่างๆ แล้วก็ biome ต่างๆนะครับผม โอเค ทีนี้เอาละครับผมก็จะทำการ research ขั้นถัดไปก็คือ research ตัว basic tree นะครับผม เท่านี้นะครับผม เท่านี้นะครับ เราก็จะได้ชิ้นส่วนมาเพิ่ม แล้วก็ทำภารกิจเพิ่มเติมต่อได้นะครับสำหรับวิดีโอครั้งนี้นะครับผมก็ อธิบายในเรื่องของวิทยาศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็หวังว่าทุกท่านได้ข้อมูลเยอะพอควรแล้ว แล้วก็ แล้วผมเป็นอย่างยิ่งจริงๆนะครับ ผมก็ขอให้ทุกท่านเดินทางแชร์สู่ฟ้าโดยสวัสดิภาพครับสำหรับวิดีโอครั้งนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม